วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมสุ่มเปิดประตูกันดีกว่านะ
เป็นเกมที่เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าดวงล้วนๆ
ถูกต้องเลยและที่สำคัญตอนนี้เพื่อนเราเข้าประตูไปแล้ว
อ้าวงั้นไม่ต้องใช้แล้วพี่ฝน
ฮะทำไมงั้นเหรอ
ก็เพื่อนเข้าไปแล้วเรารู้แล้วว่าประตูบานนั้น
ฮะใช่จริงด้วยงั้นเราเข้าไปตามเพื่อนกันดีกว่า
บานซ้ายใช่ไหมเพื่อน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนคนเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เหรอที่เข้าไป
อ้าวตกลงบานซ้ายหรือบานขวาเนี่ย
หายไปไหนแล้ว
ผิดบาน
ผิดประตูงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
บานทางซ้าย
แล้วไปบานไหนต่อนะ
ขวาขวาเมื่อกี้เพื่อนเข้าประตูทางขวา
แน่ใจนะพี่ฝน
แน่ใจนี่ไงคุณอยู่ในคลองก็บอกมา
แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ไปทางซ้ายได้แฮะ
<laughs> ไม่ได้ต้องไปประตูทางขวา
ไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ
เห็นมาบอกแล้วเอาแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ก็เหลือสองอย่างที่ต้องใช้
คืออะไรงั้นเหรอ
ดวงกับเพื่อน
นี่ไงอ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ฝนเลือกประตูทางซ้ายถูกต้อง
ก็พี่ฝนใช้เพื่อนไปแล้วไง
เดี๋ยวอะไรกันปุ๊กปิ๊กฉันยังไม่ได้มีใครมาช่วยฉันเหรอ
ก็พี่เอกไง
อ๋อเดี๋ยวก่อนฉันวิ่งกลับไปก็ไม่ได้เหรอ
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอกนี่นะ
พี่ฝนวิ่งกลับมาผิดประตูอะดิ
<laughs> จริงเหรอ
จริงดิ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอกออกมาข้างนอกเจอกันหน้าประตูนะ
มีอะไรเหรอพี่ฝน
ข้างนอกนี้เขามีชุดให้เราใส่ด้วย
กำลังวิ่งตามเพื่อนอยู่ดีๆเนี่ย
นี่ไงมีชุดแนบแคทให้เราใส่ด้วยแล้วขอบอก
ไหนอ่ะโอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเขาใส่ชุดแล้ว
เฮ้ยเขาให้เราทั้งเรื่องเลยเนี่ย
ใช่แล้วชุดสวยๆทั้งนั้นเลือกได้ตามสบาย
งั้นก็เป็นคุณกระต่ายแล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเลือกสีชมพูดีกว่า
นี่กระต่ายบันนี่สีเขียว
พี่ฝนเลือกนี่เลยสีชมพูน่ารัก
พี่ฝนจะเป็นพิกกี้เหรอวันนี้
ใช่แล้วพี่ฝนจะเป็นสีชมพู
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมมาตั้งนานแล้ว
แล้วเราจะจำได้ไหมเราเข้าประตูไหนไปแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขามีเครื่องหมายถูกให้เราด้วย
อ๋ออยู่ข้างบนนี่เอง
ถูกต้องแล้วอ๋อเดี๋ยวก่อนลืมไป
ไม่อ่ะ
<laughs> จะเข้าประตูผิดบาน
พี่ฝนมาทางนี้ตามเพกมาเลย
นี่ไงเราเข้าประตูนี้มาได้แล้ว
แล้วประตูเนี่ย
ประตูไหนอ่ะ
ประตูนี้ใช้ได้อยู่
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอชวนเพื่อนมาก่อนทางนี้เพื่อนทางนี้แนบแค่ทางนี้เลยเร็วเข้า
พี่ฝนทางนี้
ทางไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อตกใจหมดเหรอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อนรอเพื่อนก่อน
อันนี้ไปทางไหนไปทางขวาดีไหม
ไปทางขวางั้นเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
ฮะขวาไปได้จริงทำไมวันนี้เก่งจังอ่ะ
ไม่รู้สุ่มๆเอา
นะเดี๋ยวก่อนนี่เหมือนพี่ฝนเลย
เขายืนทางนี้แสดงว่าต้องเป็นทางนี้แน่นอน
อ๋อเขายืนทางซ้ายมือก็เลยคิดว่าเขาบอกใบ้เราใช่หรือเปล่า
ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายที่ไหนนี่ทางขวา
อ้าวไม่ใช่ทางซ้าย
ทางขวาต่างหากงั้นหมายความว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอวิ่งไปก่อนโอ้อะเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่ฝนเลือกประตูถูกด้วย
แล้วพี่เอกจะทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอ
โอ้โหกลับมาอยู่ข้างนอกสุดเลยอ่ะ
งั้นวิ่งตามมาเร็วๆเข้าจะหมดเวลาแล้ว
พี่ฝนก็วิ่งนำไปก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนเนี่ยนี่รออยู่
นี่เธอไปทางไหนกันดีเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวแล้วเธอวิ่งไปได้ไงอ่ะ
ฉันก็ลองวิ่งวิ่งมานะ
โอ้ รู้แล้ว
อะไรพี่ฝน
เขามีเพื่อนคอยบอกเราอยู่ตามทาง
ใครบอกเราอยู่ตามทาง
เพื่อนนี่ไงมีเพื่อนคุณช้างโอ้อะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หมดเวลา
หมดเวลาไงอ่ะ
<laughs> หมดเวลามาใหม่
พี่เอกเปลี่ยนตัวดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนเป็นคนนี้ดีกว่าคุณอยู่ในคลอง
อยู่ในคลองน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
นี่เขาเอกกลายเป็นคุณเป็ดสตาร์ดัก
โอ้น่ารักจังเลยพี่ฝนเป็นคุณอยู่ในคลองเรนโบว์
ไปเร็วเหลือเวลาแค่2 นาที 40เอง
โอ้แบบนี้สบายเราไปได้
ไปทางซ้าย
ซ้ายนะ
แล้วก็ไปทางขวา
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกรู้ได้ไง
ไปทางซ้ายก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนรู้ได้ไง
แล้วก็ไปทางซ้ายต่อ
แล้วรู้ได้ไงไม่บอกสักที
นี่เดี๋ยวบอกมาทางนี้มานี้
ทางไหนอ่ะ
ทางซ้าย
แล้วรู้ได้ไงเนี่ยมาถูกทางได้ไง
นี่ซ้ายอีกแล้วก็ขวาขวา
แล้วก็ขวาเหรอ
นี่ตามเอกมา
บอกความลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ความลับนั้นง่ายมากพี่ฝน
<laughs> อะไร
นี่ไงเพื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นเปล่า
โอ้ รู้แล้วโอ้นั่นไงมีเพื่อนคอยบอกทางอยู่ข้างหน้าสุดยอดไปแล้ว
เขาไม่ได้บอกหรอกพี่เอกวิ่งตามชื่อเขาอยู่
ฮะจริงเหรอ
นี่ไงชื่อเขาไปซ้ายแล้วก็ไปซ้าย
โอ้พี่เอกฉลาดจัง
ชื่อเขาไปขวาแล้วก็ไปขวา
<laughs> เดี๋ยวก่อนเพื่อนเขาหยุดแล้วทำไง
ท่าทางเพื่อนเขาก็จะมาสุดแค่ประตูนี้แหละ
ทำไงดีพวกเรา
ท่าทางจะต้องซุ่มอะ
ฮะอะเดี๋ยวก่อนนั่นด็อกเดย์นี่นา
โอ้เพื่อน
ฮะ เพื่อนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
เขาเข้าประตูผิด
จริงเหรอ
เพื่อนได้ช่วยเราแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยขอบใจเพื่อนมากเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะต้องเลือกกันเอง
พี่เอกว่าไปทางขวาดีกว่าไหม
ทางขวาไหนอ่ะ
นี่ไงมีตัวนี่อยู่เนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงมีอะไรอยู่นะ
มีสตาร์ดักยืนอยู่
ใช่ใช่ใช่ต่อไปประตูซ้าย
โอ้เพื่อนใจกล้ามากเลย
โอ้เพื่อนสุดยอดไปเลยพาพวกเรามาได้ด้วย
ฉันชอบนายมากนายนำหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน โอ้โหเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่นะ
เรียบร้อยแล้วแสดงว่าต้องไปทางนี้พี่ฝน
เดี๋ยวก่อนมีคุณกระต่ายบันนี่สีเขียว
ไปทางคุณกระต่ายนะเชื่อพี่เอกเถอะ
ถูกต้องเราจะต้องเชื่อคุณกระต่าย
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ด็อกเดย์ค้างอ่ะ
เฮ้อะเดเฮ้เชื่อไม่ได้แล้วพวกเรา
กลับมาเริ่มใหม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวก่อน หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดประตูแล้ว
แล้วเพจจะรู้ได้ไงว่าประตูไหนเข้าได้เข้าไม่ได้เนี่ย
พี่ฝนรู้พี่ฝนรู้ตามพี่ฝนมานี่ด็อกเดย์มาตามฉันมาเร็วเข้า
อ๋อไม่ไปหรอกครับ
ทำไมไม่ไปอ่ะฉันรู้เนี่ยประตูทางขวาจะต้องเป็นประตูที่ถูกต้อง
เดี๋ยวรอคุณคนนั้นมาแล้วให้เขาเข้าไปก่อนสิ
เชื่อฉันรับรองได้เลยว่าต้องเชื่อฉัน
งั้นก็เข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตามไปเอง
ฮะพี่เอกมาเร็วเข้าคุณด็อกเดย์เขาไม่ยอมเชื่อพี่ฝนน่ะ
ใครเขาจะไปพี่ฝน
ทำไมอ่ะ
เหลืออยู่บานเดียว
ก็ใช่ไงเหลืออยู่บานเดียวเชื่อพี่ฝนไง
ก็ถ้าตุยก็ต้องกลับมาเหมือนพี่เอกเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังวิ่งตามไปเนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปบอกเพื่อนก่อนให้มาทางนี้
ทางไหนอ่ะ
เดี๋ยววิ่งตามลูกศรมาเนี่ยลูกศรที่ถูกต้อง
มาแล้ว
นี่ไงนี่ไงแล้วก็มาทางขวา
ใครไปทางขวา
พี่ฝนมา
บอกแล้วว่าไปได้เห็นเปล่า
เห็นไหมบอกแล้วก็ไม่เชื่อว่าประตูทางขวาเนี่ยถูกต้อง
อ้าวถูกซะด้วย
ฮะเห็นไหมอยู่ไหนอ่ะ
กำลังวิ่งตามไปอ่ะ
มาแล้วเข้า
ทางเนี้ยทางเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
หมดเวลา
อะไรนะ
หมดเวลามัวแต่ยืนรอกัน
เดี๋ยวหมดเวลาที่ไหนอ่ะ
ก็หมดเมื่อกี้นี่ไง
จริงเหรอ
รอบหนึ่งเขาให้6 นาทีไงพี่ฝน
โอ้น่าเสียดายจังงั้นไปใหม่
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
เอ้า
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพี่ฝนวิ่งประตูถัดไปก็แล้วกัน
วิ่งเข้าไปเลยดิ
เดี๋ยวก่อนนี่ไงรอเพื่อนก่อน
รอเพื่อนอีกแล้ว
ใช่รอเพื่อนก่อน
มานอกจากใช้ดวงแล้วยัง
อ๋อ
ต้องใช้เพื่อนด้วย
นี่ทางนี้เร็วเข้าเพื่อนตามมาหน้าตามมา
ไม่น่าวิ่งมาประตูเดียวกันเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ต้องมาเริ่มวิ่งใหม่เลยอ่ะพี่ฝน
อ๋อเริ่มวิ่งใหม่เหรอ
มาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวประตูนี้เราจะไปยังไงต้องคิดก่อน
ทางนี้เลย
จริงเหรอ
เชื่อพี่เอกดิ
โอ้โหพี่เอกเก่งจังอะแล้วประตูไหนต่อ
นี่ไงเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เหมือนคุณคนนี้เลยคนสีน้ำเงินน่ะ
โซนิกไงวิ่งตามโซนิกไปเร็วเข้า
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณโซนิกหายไปไหนแล้ว
ประตูนี้ อุ้ย
เอาไหนบอกประตูนี้อ่ะ
เขาวิ่งเร็วไง
อ๋อเขาวิ่งไปแล้วนี่ประตูซ้ายต่อไปประตูไหนหาไม่เจอ
พี่เอกก็หาไม่เจออ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิ่งกลับไป อยู่ไหนแล้ว
กำลังวิ่งเข้ามานี่ไงใจเย็นดี
อ๋อนี่ไงคุณโซนิกวิ่งกลับมาใหม่
เมื่อกี้เห็นวิ่งนำหน้าพี่เอกไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนพาไปทางนี้ทางนี้คุณโซนิกทางซ้าย เน่แล้วไงต่อ
แล้วก็ทางขวาเลยไปทางขวา
ขวาก็เหรอ
หรือซ้ายดีนะ
จะดีเหรอ
ประตูไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวรอคุณโซนิกดีกว่า
เขาไปได้แล้ว
โอ้เก่งจังเลยนี่มีคุณช้างเขาบอกแต่ว่าคุณช้างเขาหลอกเรา
โอ้โห โดนหลอกด้วย
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงคุณโซนิกเขากำลังพาพวกเราเข้าเส้นชัย
ไปเลยตามรัวๆพี่ฝน
ตามไปทางไหนอ่ะ
อ้าวเขาไม่ไปอ่ะ
เขาไม่ไปทำไงดี
เขาบอกว่าให้เราเข้าไปแทน
ให้เราเข้าไปแทนเดี๋ยวเหมือนเขากำลังจะดูอะไรบางอย่างข้างหน้าอ๋อมีเพื่อนเขาอยู่นี่ไง
ไหนเพื่อนเขาอยู่
เพื่อนเขาอยู่ข้างหน้านี่ไง
อ๋ออยู่ตรงหน้าเหรอ
ใช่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 เดี๋ยวก่อนประตูทางนี้เราจะต้อง ไปทางคุณฮาร์ดแบร์หรือเปล่า
ไปทางไหนกันแน่พี่ฝน
ฮะขวาขวาขวา
อ้าวสรุปแล้วโดนหลอกเหรอ
ใช่โดนหลอก คราวนี้เราจะไปทางไหนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
เขาโดนหลอก
คุณโซนิกโดนหลอกเหรอ
ใช่แล้ว
คราวนี้เลือกยากแฮะ
ไปซ้ายดีไหม
ซ้ายเหรอแต่ว่าคุณสตาร์ดักเขาอยู่ทางขวาน่ะ
แต่ว่าเขาหลอกเราบ่อยนะ
จริงเหรอ
อุ้ย
คราวนี้เขาไม่หลอกพวกเรา
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเหลืออีกไม่กี่ประตู
โหแล้วเพกต้องวิ่งใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะมี1 2 3 4ประตูเอง
เหลือ2 นาทีรอก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนพามาเร็วๆเข้าทางไหนแล้ว
โอ้โหวิ่งไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
จริงเหรอเดี๋ยววิ่งกลับไปหา ในทางนี้ทางนี้คุณโซนิกมาทางนี้เร็วเข้า
ไหนอะพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงพาคุณโซนิกมาอยู่
อ้าวแล้วไม่พาพี่เอกไปด้วย
อ๋อพี่เอกจำได้แล้วไม่ใช่เหรอ
จำได้ที่ไหนแล้ว
อ๋อจำได้เดี๋ยวก่อนคุณโซนิกเขากำลังจะบอกอะไรเราบางอย่าง อ๋อนี่ไงไปได้แล้ว
โอ้โหแล้วไปไหนกันหมดเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเร็วเข้า
โอเคโอเค
โอ้ตอนนี้มีเพื่อนมาเยอะเลย
ผมว่าเราควรจะให้ใครสักคนนำทางไปก่อนนะครับ
ใครจะนำทางเรา
นั่นไง
นั่นไงแนบแคทนำทางเราจริงด้วย
ขอบคุณนะคุณแมวสีม่วง
โอ้สุดยอดไปเลยเหลืออีก2ประตู
สองประตูนี้แล้วก็ ผมยืนรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ดูท่าทางนะคุณกระต่ายบันนี่สีเขียวเขาน่าจะหลอกเรา
ตามพี่เอกมาเลย
โอ้โหพี่เอกเก่งจังอะ
เมื่อกี้ลองเอามือไปแตะดูแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
เผลอกดไปกดชี้มือไป
ฮะอะเดี๋ยวก่อนประตูสุดท้ายผ่านแล้ว
เก่งใช่ปะล่ะ
เก่งมากเลย
มาดิ
ผ่านคราวนี้ผ่านจริงใช่ปะ
ผ่านจริงๆ
โอ้ข้างในนี้มีกล่องสมบัติอยู่นี่นา
แต่ว่าคนเฝ้าสมบัติข้างบนหน้าคุ้นๆนะ
ใครงั้นเหรอ
นั่นไงฮักกี้วักกี้นั่นไง
อ๋อจริงด้วยแฮะ
โอ้โห
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ดูท่ายิ้มซะก่อน
เขาน่าจะยินดีกับพวกเรางั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องสมบัติกันดีกว่าอะเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ หายไปไหนกันหมดแล้ว
อยู่จุดเริ่มต้นนะ
ฮะทำไมเป็นงี้อ่ะ
ก็เก็บกล่องสมบัติเสร็จปุ๊บได้ชนะมาหนึ่งครั้งเอง
อ๋อเราสามารถมีชัยชนะหนึ่งครั้งงั้นหมายความว่าวันนี้เราก็สามารถผ่านประตูได้สำเร็จแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วประสบความสำเร็จในการกระโดดไม่ใช่ดิในการผ่านประตู
แล้วที่สำคัญตรงนี้เขามีด่านออบบี้ให้เราเล่นด้วยนะ
ด่านออบบี้แค่นี้สบายมากอยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
หมดเวลา
โอ้หมดเวลานั่นเองตกใจหมดเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เหรอ
ทำไมเพื่อนไปกระโดดด่านนั้นกันจังเลยอ่ะ
เพื่อนเข้ามาแสดงความยินดีให้กับพวกเรา
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนขอไปกระโดดเล่นหน่อยดีกว่าโอ้โหด่านออบบี้อันนี้ดูท่าทางไม่น่าจะยากเท่าไหร่
ข้างบนนี่เขามีอะไรให้ด้วยนะพี่ฝน
มีอะไรงั้นเหรอ
เขามีรูปมงกุฎอยู่ตรงปลายทาง
อ๋อหรือว่าจะเป็นถ้วยรางวัลเป็นมงกุฎหรือเปล่าเดี๋ยวมาใหม่
ไม่พี่ฝนหล่นลงไปอ่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจหล่นปุ๊กปิ๊ก
มาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวฉันไปใหม่แล้วตอนนี้เพกอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เกือบถึงเส้นชัยแล้ว
จริงเหรอ
จริงยืนรออยู่ตรงเนี้ย
ทำไมวันนี้เก่งจังเลย
ก็ไม่ได้ทำอะไรกระโดดมาธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะขอกระโดดไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวเพื่อนไปก่อนได้เลยนะ
พี่ฝนขึ้นมาได้แล้ว
เฮือบฉึบโอ้โหตรงนี้มีด่านกระโดดน่ารักชะมัดเลยเฮือบฉึบ อยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวหลบเพื่อนก่อน
โอ้ อะเด คุณสตาร์ด้าก็หล่นไปเฉยเหรอ
งั้นตามเพกมานะ
ตามมานะตามมา
นั่นไงเขาขึ้นไปแล้วเห็นเปล่า
โอ้ เขาได้มงกุฎแล้วงั้นเหรอ
ไม่รู้ว่าได้มงกุฎแล้วไปทำอะไรได้
อ๋อนี่ไงพวกเราก็ได้มงกุฎเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย